เรื่องราวนบีอาดัม อะลัยฮิสลาม ในอัลกุรอาน สุเราะห์อัลบากอเราะห์ อัลลอฮ์ทรงประกาศสร้างมนุษย์คนแรก นบีอาดัม อะลัยฮิสลาม เป็นตัวแทนของพระองค์บนโลก มนุษย์ผู้ได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงสร้างนบีอาดัมจากดิน และเป่าวิญญาณลงในร่างของท่าน หลังจากนั้นไม่นาน อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างคู่ครองให้นบีอาดัม คือฮาวา ทั้งสองอาศัยในสวนสวรรค์อย่างสงบสุข แต่ได้รับคำสั่งห้ามกินผลไม้ต้องห้าม และแล้วชัยฏอนกระซิบล่อลวงให้ทั้งสองกินผลไม้ต้องห้าม นำไปสู่การละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ นบีอาดัมและฮาวาสำนึกผิดขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงให้อภัย และส่งทั้งสองลงสู่โลก เพื่อเป็นบทเรียนแก่มนุษยชาติ นบีอาดัมกลายเป็นนบีคนแรก สอนลูกหลานให้ยำเกรงอัลลอฮ์และดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม หะดีษระบุว่า ท่านมีอายุยาวนาน และเป็นบิดาแห่งมนุษยชาติ